สวัสดีครับพาทุกคนมาเที่ยวตลาดเย็นบางซ่อนนะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเดินลงไปที่ตลาดเย็นบางซ่อนนะครับ ตรงหน้าเรานี้แหละนะครับ ตอนนี้เรามาด้วยรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน คือจะไปวงสว่างได้นะครับทุกคน หรือว่าไปนนทบุรีนั่นแหละ เราไปเดินตลาดเย็น บางซ่อนกันดีกว่า เอ้ย ขอโทษ <laughs> ไม่ใช่ตลาดเย็นบางซ่อน ตลาดเย็นเตาปูน เรามาเตาปูนบอกว่าเราไปบางซ่อน สถานีเตาปูน ไป ไปเดินตลาดเย็นกันดีกว่า เราจะเดินยังไงดีให้มันหมด ว่าเราจะถ่ายเฉพาะ ร้านที่เราอยากกิน ร้านที่เราอยากกินเราจะถ่ายนะครับ แต่ เราก็ถ่ายทุกร้านนั่นแหละทุกคน เกือบทุกร้านนั่นแหละ ก็แสดงว่า เราอยากอยากกินทุกร้านเลย ใช่ไหม ใช่ไหมทุกคน กับข้าวเย็นเราน่ากินมากเลยอ่ะ ไม่ใช่ <laughs> ยังไม่ได้ซื้อครับแล้วมันเก็บบรรยากาศให้ทุกคนก่อน โอ้ ต้มแซ่บ ต้มแซ่บยำเต็มเลย มันเดินลำบากอ่ะทุกคนมันเดินเดินยาก คนมันเยอะไง โอ้ย เราชอบกินปลาเผา ทุกคนชอบกินปลาเผาไหม เดี๋ยวเราดูตลาดตรงนี้ก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวเราเราไม่เข้าไปโซนในดีกว่า ตรงนี้คือถนนรถวิ่งนะ ถนนรถวิ่ง แต่คนก็เดินได้ เดินด้วยกันกับรถนี่แหละ กับข้าวเยอะ กับข้าวเยอะนะ มีสามแถวทั้งหมด